คลิปนี้นะครับ สำหรับเราจะมาทดลองนะครับ วงจร IC นะครับ จากโจทย์นะครับ y เท่ากับ A and B and C นะครับ or กับ A bar and B bar นะครับ and C นะครับ and กับนะครับ A and B bar and C bar นะครับ or A bar and B and C bar นะครับ ครับเราก็มาดูนะครับ ทดลองวงจรนะครับ กับ การเทียบนะครับ ตารางความจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ A สวิตช์ B แล้วก็สวิตช์ C นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะให้ A B C นะครับ เป็น0ทั้งหมดนะครับ หลอดไฟจะไม่ติดนะครับ ซึ่งตรงกันกับตารางความจริงนะครับ ต่อมา A B เป็น0นะครับ แล้ว C เป็น1นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงกับตารางความจริงนะครับ ซึ่งตารางความจริงนะครับได้0นะครับ ต่อมา A เป็น0นะครับ B เป็น1นะครับ แล้วก็ C เป็น0นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงกับตารางความจริงนะครับ ซึ่งตารางความจริงได้0นะครับ ต่อมานะครับ A เป็น0 B เป็น1 C เป็น1นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงกับตารางความจริงนะครับ ซึ่งตารางความจริงได้0นะครับ ต่อมานะครับ A เป็น1 B และ C นะครับเป็น0นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงตามตารางความจริงนะครับ ต่อมา A เป็น1 B เป็น0แล้วก็ C เป็น1นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงตามตารางความจริงนะครับ ต่อมา A เป็น1 B เป็น1แล้วก็ C เป็น0นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ตรงตามตารางความจริงนะครับ ต่อมา A B C ทั้งหมดนะครับเป็น1นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็ตรงตามตารางความจริงนะครับ ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ